Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้แม่มีความสุข ให้ร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับลูก แต่วันนี้วันเกิดใครครับ
เกิดแม่
วันเกิดแม่ ใช่เหรอครับ
เกิดแม่
วันนี้วันเกิดแม่เหรอครับ อ้าว วันเกิดแม่ไม่หนูกินนะ
ก็แม่ไม่ชอบกินนี้ไม่ใช่เหรอ
ชอบ แม่ก็ชอบอยู่นะ แม่ไม่ชอบเหรอ
แต่ไม่ชอบ
อ้าว โอเค เราชอบก็คือจบ
ก็ตอนเด็กแม่ไม่ชอบ ตอนเด็กแม่ไม่ชอบแม่ก็ต้องไม่ต้องกิน
เฮ้ยแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับลูก